สวัสดีค่ะ พบกับ คิดเช่นไอ ค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือทอดมันกุ้งค่ะ ก็เชื่อว่าเป็นของโปรดของใครหลายๆคนเลยทีเดียว สำหรับสูตรนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันและไม่แข็งกระด้างค่ะ ใครที่สนใจไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ลำดับแรกค่ะ เราจะใช้ตัวมันหมูนะคะ ซึ่งเป็นมันหมูแบบแข็งนะคะ อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากที่ปั่นละเอียดแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ นำมันหมูที่เราปั่นเสร็จแล้วค่ะ เทใส่ภาชนะที่จะใช้ผสมนะคะ สำหรับบางชิ้นอาจจะไม่ละเอียดมากก็ไม่เป็นไรนะคะ นำกุ้งสดนะคะ 600 กรัมค่ะ นำมาแกะเปลือกนะคะ แล้วก็นำไปผ่าเอาเส้นสีดำที่อยู่ด้านหลังของกุ้งออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวกุ้งของเราไปปั่นกันค่ะ ปั่นให้กุ้งพอละเอียดสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นให้เราเติมน้ำแข็งลงไปปั่นด้วยค่ะ สำหรับน้ำแข็งตันก็ใส่ไปประมาณ 5-6 ก้อนนะคะ เมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาเทรวมกับตัวมันหมูที่เราปั่นไว้ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่หมูปรุงรสลงไป 250 กรัมนะคะ สำหรับหมูปรุงรสนะคะ ตันก็ใช้เป็นของ Tesco Lotus ค่ะ 1 แพ็คนี้ราคา 49 บาทนะคะ ตัวนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยจริงๆค่ะ หลังจากนั้นเติมไข่ไก่ลงไป 1 ฟอง ตามด้วยแป้งทอดกรอบ 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นกระเทียมพริกไทยรากผักชีหรือว่าสามเกลอนะคะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตันใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ หลังจากนั้นเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะชิมว่ารสชาติของเราใช้ได้หรือยังนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยแบ่งค่ะ เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เวฟให้สุกแล้วก็ลองชิมรสดูค่ะ ปรับรสชาติตามความชอบได้เลยค่ะ เมื่อรสชาติได้ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเกล็ดขนมปังไว้นะคะ เราจะนำตัวทอดมันกุ้งที่เราผสมไว้ค่ะ มาปั้นแล้วก็คลุกบนตัว เกล็ดขนมปังนะคะ สำหรับขนาดนะคะ ก็ปั้นได้ตามความชอบเลยค่ะ แต่ว่าอย่าให้หนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเอาไปทอดข้างนอกมันจะไหม้ก่อนที่ข้างในจะสุกค่ะ นำน้ำมันขึ้นตั้งไฟโดยใช้ไฟกลางนะคะ ตั้งให้น้ำมันร้อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำตัวทอดมันกุ้งของเราค่ะ เจาะรูให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ ทอดจนให้ได้สีเหลืองทองทั้งสองด้านนะคะ อย่าใช้ไฟอ่อนนะคะ น้ำมันจะต้องมีความร้อนนะคะ เพราะถ้าน้ำมันไม่มีความร้อนแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวทอดมันกุ้งอมน้ำมันค่ะ สำหรับน้ำมันที่ใช้ทอดนะคะ แต่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ก็จะได้ตัวทอดมันที่มีลักษณะกรอบมากกว่าการใช้น้ำมันถั่วเหลืองในการทอดค่ะ เมื่อได้สีที่เราต้องการนะคะ ก็นำออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็จัดเสิร์ฟในขณะที่ตัวทอดมันกุ้งของเรามีลักษณะที่ร้อนๆอยู่เลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในนะคะสำหรับเนื้อข้างในเนี่ยก็จะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะมีความกรอบค่ะ และนี่นะคะก็คือสูตรในการทำทอดมันกุ้งง่ายๆที่ทางคิดเช่นไอได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ